สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านค่ะ วันนี้พาชมต้นไม้นะคะ พักผ่อนสายตากันค่ะ ดูต้นไม้ของบ้านแอดค่ะ นี่คือหยกมรกตค่ะ สวยมากๆ เกาะขึ้นเสาสูงแล้วค่ะ เป็นไม้เถาไม้เลื้อยนะคะ ใบสวยเป็นมันค่ะ ลวดลายใบเด่นชัดค่ะ มีไว้ปลูกไว้ประดับบ้านประดับสวนค่ะ สร้างออกซิเจนให้เรา จับสารพิษด้วยค่ะ มีต้นไม้ แต่ละต้น มีความสวยงามแตกต่างกันค่ะ รวมทั้งออมชมพูด้วยค่ะ ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าใบเป็นสีชมพู หลังใบเป็นสีเขียว อันนี้เงินไหลมาด่างชมพูค่ะ บอนสีโบราณแล้วก็เล็บคุดแล้วก็เตยหอมค่ะ มีไว้ปลูกไว้ดูเล่นค่ะ ปล่อยเขาอยู่แบบธรรมชาติ พวกนี้ชอบแสงแดดรำไรนะคะ ชอบดินร่วนซุยค่ะ เลี้ยงดูไม่ยากนะคะ นี่คือหมากผู้หมากเมียอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ ตั้งหลายๆชนิดรวมกันก็สร้างความสวยงามให้แก่สถานที่แล้วค่ะ เพราะมนต์เสน่ห์ของใบไม้แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะคะทุกคน แต่ทุกอย่างทุกต้นเป็นไม้มงคลค่ะที่เราปลูกไว้ ประดับไว้มีสักสวนหย่อมเล็กๆของบ้าน เอาไว้พักผ่อนและผ่อนคลายค่ะ แอดก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะคะ แค่รดน้ำเขาค่ะ แล้วก็ให้ปุ๋ยบ้างในบางโอกาสค่ะ เศรษฐีรายวันนะคะที่ใบด่างนี้ค่ะ เงินไหลมาด่างขาวค่ะ กอข้างบนคืออะไรนะ สุขสมใจปองค่ะ นึกต้นไม้ไม่ออกแล้วค่ะ นี่คือเศรษฐีรายวันนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใบด่างๆก้านจะอมชมพูค่ะ ที่อยู่ข้างๆคือเขียวหมื่นปีค่ะ ช่วงนี้บอนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นใบนะคะ เพราะอยู่ในช่วงเขายุบตัวค่ะ ยังไม่เกิดหัวค่ะ เอ้ย ยังไม่เกิดใบค่ะ มีแต่หัวอยู่ใต้ดินค่ะ ธรรมชาติบรรยากาศบ้านๆก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามานะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขค่ะ อยู่กับต้นไม้ผ่อนคลายค่ะ อย่าลืมนะคะ เขาสร้างออกซิเจนให้เรา มีประโยชน์นะคะ ปลูกต้นไม้ ผ่อนคลายด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ